ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองข้อที่สิบสาม นามรูปเป็นปัจจัยช่วยวาระแก่นามรูปมีเก้าปัจจัยครับ ก็คือนามด้วยรูปด้วยเป็นปัจจัยช่วยวาระแก่นามด้วยรูปด้วย มีเก้าปัจจัย โดยเพศแห่งอธิปติหนึ่งอธิปติปัจจัยสองสาชาตปัจจัยสามอัญญมัญญปัจจัยสี่นิสยปัจจัยห้าอาหารปัจจัยหกอินทริยปัจจัยเจ็ดวิปยุตตปัจจัยแปดอัตถิปัจจัยเก้าอวิคตปัจจัยตามสมควร <coughs> นี่เขาบอกตามสมควรนะ พอสิบสี่เขาจะอธิบายครับ อธิบายข้อที่สิบสามในบรรดาปัจจัยทั้งเก้านั้น อธิปติปัจจัยแยกออกมาเป็นสองชนิด นี่มีแยกพิเศษออกมานะพิสดารออกมา อธิปติแปลว่าอะไรครับ เป็นใหญ่ใช่ไหม เป็นเชษฐกะ เชษฐกะว่าพี่เบิ้ม พี่ใหญ่ ปัจจัยที่เป็นพี่ใหญ่ <coughs> พี่ใหญ่ก็จะต้องครอบงำน้องๆ <laughs> นะครับ ครอบงำน้องๆนะครับ ก็คือครอบงำปัจจัยอื่นนั่นเอง มีสองคือรายอันดับแรก อารมณ์ที่พึงกระทำเอาใจใส่เป็นพิเศษเป็นปัจจัยช่วยประแก่นาม ด้วยอำนาจอารัมมณาธิปติปัจจัยอย่างหนึ่ง องค์อธิบดีทั้งสี่มีฉันทะเป็นต้นที่เกิดพร้อมกัน เป็นปัจจัยช่วยอุปการะแก่นามรูปนะครับ ที่เกิดพร้อมกัน ด้วยอำนาจแห่งสาชาตาธิปติปัจจัยอย่างหนึ่ง ไอ้เขาบอกว่านามรูปเนี่ยนะครับ ไม่หมายความว่าอาจจะเป็นนามอย่างเดียว เป็นปัจจัยตอนเป็นเนี่ยนามในขณะเป็นเนี่ยนามเป็นปัจจัยแก่นามนะหรือว่านะครับนามรูปเป็นปัจจัยแก่นามอย่างเดียวก็ได้นะ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้อธิปติปัจจัยเนี่ยตัวปัจจัยไม่ได้ทั้งนามและรูป ผลก็ได้ทั้งนามและรูป แต่ตอนเป็นปัจจัยเนี่ยมันอาจจะเป็นนามอย่างเดียวนะครับ เป็นปัจจัยแก่นามอย่างเดียว คือมันไม่ใช่นามรูปเป็นปัจจัยพร้อมกันนะ
อืม
นะมันไม่ได้เป็นพร้อมกัน แต่ว่าพอรวมแล้วเนี่ยไอ้ปัจจัยเนี้ยมันได้ทั้งตัวนามและรูป ปัจจยุบันก็ได้ทั้งตัวนามและรูป
อืม
เหมือนอุปนิสัยปัจจัยนะครับ ไอ้ที่มันได้บัญญัตินามรูปด้วยสามอย่างก็เฉพาะปกตูนะ ไอ้ส่วนอันอื่นเนี่ย อย่างเช่นอารมณูมันได้แต่นามรูปเป็นยังแก่นาม อนันตรูก็นามเป็นยังแก่นามใช่ไหมมันไม่ใช่สามอันพร้อมกัน แต่พอคิดรวมแล้วเนี่ย มันก็บัญญัตินามรูป
บางอย่าง
นั่นแหละครับ เป็นปัจจัยแก่นาม เนี่ยพอคิดรวมนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอธิปติปัจจัยเนี่ย นะมันแยกเป็นสองชนิดสองชนิดนี้เนี่ยพอ พอนับผสมกันแล้วมันก็มีทั้งนามและรูปเป็นปัจจัยและนามและรูปเป็นปัจจยุบัน อ่าทีนี้เรามาดูอธิปติครับ อธิบดี อธิบดีแปลว่าเป็นใหญ่นะครับ อธิปติปัจจัยปัจจัยโดยความเป็นใหญ่ โดยความเป็นใหญ่ยิ่ง ใหญ่มันก็มีสองใหญ่ อย่างแรก อารมนาธิปติปัจจัยใหญ่โดยอารมณ์ อธิปติแปลว่าใหญ่อารมณ์โดยอารมณ์ นะครับอธิปติปัจจัยโดยอารมณ์ นี่โดยอารมณ์ อารมนาธิปติปัจจัยกับอารมณูปนิสยะเนี่ย
อารัมมณูมากกว่า
เหมือนกัน เมื่อกี้เราพูดมาแล้วใช่ไหม
อืม อารัมมณูยิ่งกว่า
อารัมมนู ป
อืม
นิสยปัจจัย
ปัจจัย
อยู่ในอุปนิสยะใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งความจริงแล้วอารัมมณูกับอารัมมนาธิปตินะเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าเทศนานี้อยู่ที่อัธยาศัยของคนฟัง <laughs> เอออัธยาศัยของเวเนยสัตว์ มันต่างกันโดยพยัญชนะแต่เนื้อหาเหมือนกัน บางคนบอกว่า ไอ้รูปสวยๆนี่นะ นะครับเป็นที่อาศัยที่มีกำลังมากโดยอารมณ์แก่โลภะของคนบางคน
อืม
เป็นที่อาศัยที่มีกำลังมาก ส่วนอารมณ์อื่นๆเนี่ย มันแค่อารมณปัจจัยมันไม่เป็นอารมณู <laughs> นะเป็นอารมณ์เล็กๆน้อยๆแต่ว่าอารมณ์มันเนี้ย นะครับเป็นที่อาศัยที่มีกำลังมากแก่โลภะของใครบางคน นะอารมณ์นั้นก็เลยเป็นอารมณู แล้วอารมณ์นั้นนะครับจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอารมนาธิปติก็ได้ คืออารมณ์คือเป็นใหญ่โดยอารมณ์ เป็นใหญ่คืออะไรครับครอบงำอารมณ์อื่น ที่ผมยกตัวอย่างว่าเช่นสมมติคนไปดูคนที่เขาชอบภาพจิตรกรรมใช่ไหม เขาก็ไปดูภาพจิตรกรรมโอ้โหมันสวยมาก นะครับ ทีนี้คนก็บอกว่านี่ มันเที่ยงแล้วเราไปกินข้าวกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูให้จบก่อน
ยังชอบอยู่
หิวนี่ลืมหิวเลย
เออ
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
อารัมมณู
ไอ้รูปภาพเนี่ยนะเขาเรียกเป็นอารมณูปนิสยะเป็นที่อาศัยที่มีกำลังมากโดยอารมณ์และอารมณ์ที่เป็นใหญ่ นะครับโดยอารมณ์หมายว่าเป็นใหญ่โดยอารมณ์อะไรครอบงำอารมณ์อื่น
ไม่สน
อารมณ์อื่นในที่นั้นคือคืออาหาร
ไม่สนใจ
เออไม่สนใจอาหาร อ่าอย่างเงี้ยเป็นเป็นใหญ่อย่างนี้เป็นที่อาศัยที่มีกำลังมาก
ใจดู สนใจจะดู
เออนะฝักใฝ่อ่ะนะอารมณ์ที่ถูกฝักใฝ่เป็นพิเศษ
อืม
นี่อารัมมนาธิปตินะครับ หรืออารัมมณูปนิสยะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เราในขั้นกำกาม นะครับเป็นอารัมมณูอารัมมนาธิปติขั้นกามถ้าขั้นลงทั้งนิพพาน นิพพานนะเป็นอารัมมนาธิปติและอารัมมณูปนิสยะแก่มรรค นะครับมรรคเนี่ยจะถูกนิพพานเนี่ยดูดหายเข้าไปเลย <laughs> ดูดจมเข้าไปในพระนิพพานเลยครับ เวลาใครบรรลุมรรคจะรีบเอาอะไรแบบ มามาให้ อะไรดูให้ฟังนี่ไม่เอานะฉันจะเอาแต่นิพพานอย่างเดียวตอนนั้น นิพพานเลยเป็นอารัมมนาธิปติเป็นอารัมมณูปนิสยะแก่มรรค นะครับเนี่ยจะถูกดูดหายเข้าไปเลย
ยังไม่เคยสัมผัส
มีพลานุภาพมากนะนิพพานเนี่ย ดูดมรรคจิต
ยังไม่เคยสัมผัส
ให้สงบนิ่งอยู่ในนิพพาน นะครับ ซึ่งอารัมมนาธิปติอารัมมณูเนี่ยถ้าเราไปเรียนในคัมภีร์ปัฏฐานเนี่ย มันจะ พิเศษมากกว่านี้เขาจะกำหนดว่าอารมณ์ชนิดไหน เป็นปัจจัยแก่จิตชนิดไหนอย่างที่ผมตัวอย่างเช่นนิพพานใช่ไหม นะครับหรือว่าคนที่พิจารณาบรรลุฌานแล้วไปย้อนดูพิจารณาฌาน ที่เราเรียกปัจเจเวกใช่ไหม
อืม
อ่าพอได้ฌานปั๊บ ออกจากฌานมาไปย้อนดูพิจารณาฌานที่ตัวเองบรรลุไอ้ฌานที่ตัวเองบรรลุเนี่ยเป็นอารัมมณูและเป็นอารัมมนาธิปติแก่การพิจารณาของเรา เพราะอะไรเพราะเพราะว่าคนเราถ้าบรรลุอะไรที่มันเป็นคุณวิเศษที่ตัวเองไม่เคยบรรลุเนี่ย ไอ้สิ่งนั้นมันจะดึงดูดใจนะ
ปลื้มมาก
มันไม่เคยได้อะ คนไม่เคยได้อะคนไม่เคยได้ฌานพอหวนไปนึกถึงฌานมันก็ ฌานก็จะถูกจิตก็จะถูกกระแสฌานดูดเข้าไปหาเลย เนี่ยถ้าในทางโลกโลกกันนะครับอ่าเราอ่า อ่าใครใครได้ซื้อรถใหม่วันแรกวันไหนไปรับรถเนี่ยโอ้รถคันนั้นก็เป็นอารัมมณูอธิปติปัจจัย <laughs> เป็นเป็นทั้งอารัมมนาธิปติเป็นทั้งอารัมมณูแต่พอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง นะครับใครจะมาถูกก็ไม่เป็นไรนะ แต่ไอ้ก่อนหน้านั้นถูกนี่มองเลยนะ <laughs> ถูกแล้วเดี๋ยวรถเราเป็นไรเปล่า
จริงจริง จริงเป็นเหมือนกันหมดอะ ที่ผู้ชม
นี่อารัมมณูกับอารัมมนาธิปติเหมือนกัน เนื้อความเดียวกันต่างกันโดยพยัญชนะ นะครับพระองค์เทศนาเนี่ยแล้วแต่ด้วยอัธยาศัยของเทวดาผู้ฟัง บางคนฟังอุปนิสยะแล้วเขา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 เก็ตอ่ะเขาเข้าใจ อ่าบางคนฟังอธิปติแล้วเข้าใจใช่ไหมอ่าที่อาศัยที่มีกำลังมากกับเป็นใหญ่ เหมือนยี่สิบห้าตังกับหนึ่งสลึงอ่าบางคนก็เข้าใจหนึ่งสลึงบางคนก็เข้าใจยี่สิบห้าตัง
อืม
ถ้าในอรรถกถาเรียกว่าเหมือนเหมือนกันโดยอรรถะโดยสภาวะต่างกันโดยพยัญชนะ โดยชื่อต่างกันแต่เนื้อความเป็นอย่างเดียวกัน เหมือนอนันตระสมนันตระก็เหมือนกันนะครับต่างแค่ชื่อ เนื้อความก็เหมือนกัน ต่อมาครับอันสุดท้ายครับ สหชาตาธิปติปัจจัยครับ นะอย่างที่สอง เราเรียกว่าสหชาตานะ
อืม อืมสะสม ปฏิปฏิปัจจัย อาจารย์จะได้
สหชาตะแปลว่าอะไรครับ
ร่วมกัน
อ่าเกิดพร้อมกันใช่ไหม
อืมเกิดพร้อมกัน
เกิดพร้อมกันกับผล ของตน อธิปติก็เป็นใหญ่ ก็คือนะครับปัจจัยนะครับที่เป็นใหญ่โดยเกิดพร้อมกันกับผลของตน
พร้อมปัจจัย
นี่เป็นใหญ่ด้วยแล้วก็เกิดพร้อมกันกับผล ได้แก่อธิบดีสี่ครับ มีฉันทะใช่ไหม
วิริยะ
วิริยะ
จิต
อ่าจิตตะ
วิมังสา
วิมังสาคือปัญญา
อืม
นี่สี่ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสชาตาธิปติปัจจัย
อืม
เรียกฉันทาธิปติวิริยาธิปติจิตตาธิปติ วีมังสาธิปติ อธิบดีคือฉันทะอธิบดีคือวิริยะอธิบดีคือจิตอธิบดีคือ วิมังสา เป็นใหญ่คือยังไงครับ อ่าเช่นสมมุตินะ เป็นใหญ่ในทาง ทางทางอกุศล อกุศลก็เป็นใหญ่ได้นะเพราะอธิบดีเนี่ยมันเป็นได้ทั้งบุญและบาป แต่ถ้าอิทธิบาทเนี่ยมันเป็นบุญ <laughs> อิทธิบาทเป็นบุญนะครับอย่างเดียวนะ เป็นกุศล แต่อธิบดีเนี่ยเป็นทั้งบุญก็ได้บาปก็ได้
อืม
สมมุติว่าอโลภะ โลภะแปดโลภะดวงที่หนึ่ง โลภะดวงที่หนึ่งมีเจตสิกเท่าไหร่ครับ
สาม
สิบเก้าใช่ไหม อ่าโลภะดวงที่หนึ่งมีเจตสิกสิบเก้า ทีนี้ในโลภะดวงที่หนึ่งมีฉันทะไหมครับ
มี
นี่มีฉันทะ
มีอยู่แล้ว
มีวิริยะไหมครับ
มี
มีจิตไหมมี
มี
มีปัญญาไหมไม่มี
มี ไม่มีเพราะเป็นโลภะ
อ่า นะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในเจตสิกสิบเก้าเนี่ยมันมีวิริยะกับฉันทะ
อืม
เราก็หักออกเหลือเท่าไหร่หักสองเหลือสิบเจ็ดใช่ไหม
อืม
อ่าส่วนจิตก็นับต่างหากนะ แล้วเวลาเกิดโลภะมีจิตตชรูปได้ไหมครับ
อืม
อ่ามีจิตมีจิตตชรูปได้ เช่นสมมุตินะครับเวลาเนี้ยเอาฉันทะเป็นอธิบดี ฉันทะเป็นอธิบดีฉันทะก็จะเป็นปัจจัยนะครับ นี่ ยกเอาฉันทะเป็นอธิบดีนะ ฉันทะเนี่ย จะเป็นสหชาตาธิปติปัจจัย แก่อะไรครับแก่วิริยะแก่จิตแก่เจตสิกแก่จิตตชรูป นี่ เขาบอกว่า เกิดพร้อมกันกับผลของตน ฉันทะเป็นอธิบดีโดยสหชาตาธิปติปัจจัยคือเป็นฉันทาธิปติที่เกิดพร้อมกันกับผลผลของตนคืออะไรครับคือวิริยะจิต เจตสิกสิบเจ็ดและจิตตชรูปพวกนี้เกิดพร้อมกันกับฉันทะไหมครับ เกิดพร้อมใช่ไหม อ่าเกิดพร้อมกับฉันทะนะครับ เนี่ยช่วยอุปการะทำให้เกิดขึ้นโดยที่ตนเองเนี่ยเป็นใหญ่ นะเป็นเป็นใหญ่เนี่ยในในคราวไหนครับก็คือเช่นสมมุติว่าตัวเองเนี่ยปรารถนาจะบวช นะไม่มีใครห้ามได้อย่างเงี้ยนะ ยอมตายดีกว่าถ้าถ้าถ้าไม่ได้บวชวันนี้ ไอเนี่ยก็ได้มีฉันทะแรงกล้า <laughs> เวลานั้นฉันทะจะเป็นอธิบดี เป็นใหญ่ยิ่งเลยครับ คำว่าเป็นใหญ่หมายความว่าอะไรหมายความว่าครอบงำจิตเจตสิกเหล่านั้นทั้งหมด
อืม
โดยเฉพาะครอบงำวิริยะกับจิต เพราะอะไรครับเพราะในนั้นมีวิริยะใช่ไหม ถ้าฉันทะเป็นอธิบดีวิริยะไม่มีสิทธิ์เป็นอธิบดีนะ
ที่ได้ที่อะไร
มีจิตไหมครับ
มี
จิตมีสิทธิ์เป็นอธิบดีนะแต่ถ้าฉันทะเป็นอธิบดีจิตก็ไม่มีสิทธิ์เป็นอธิบดีนะ อันนี้แหละเขาเรียกว่า ฉันทะครอบงำวิริยะและครอบงำจิตห้ามความเป็นอธิบดีของวิริยะและจิต ตัวเองนะเป็นอธิบดีซะเอง วิริยะก็กลายเป็นวิริยะสามัญ จิตก็เป็นจิตสามัญไม่เป็นจิตตาธิปติ เพราะว่าความเป็นอธิบดีเนี่ยนะครับ มันเป็นได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เป็นได้ที่อะไร
วิริยะมีแต่วิริยะไม่มีสิทธิ์เป็นวิริยาธิปติจิตมีจิตก็ไม่มีสิทธิ์เป็นวิริยาธิปติเป็นจิตสามัญวิริยะสามัญ เพราะฉันทะเวลานี้เป็นอธิบดีเสียแล้ว <laughs> อ่าอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะอุปสมบทภายในวันนี้ไม่บวชนี้ขอตายดีกว่า ไอ้นี่เขาเรียกฉันทะเป็นอธิบดี หรือวันนี้นะ เราจะทำความเพียร ถ้าเราไม่สำเร็จเราก็จะไม่เลิกเพียรเด็ดขาดไอ้นี่วิริยะเป็นอธิบดี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทำความเพียรตายเนี่ยศูนย์เปล่าไหมถ้าไม่บรรลุอะไรเนี่ย
ไม่สู
ไม่ศูนย์เปล่านะเยอะแยะในอดีตอะเพียรจนตายอะ <laughs> แต่มาบรรลุในสมัยพุทธกาล
อืม
นะพระเอ่อพระทัพพระมรบุตร
อืม
เนี่ยเพียรจนตายเลยครับในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอตตังพระตังพระเอสัสส
ไม่บรรลุอะไรเลยครับแต่เป็น เป็นปัจจัยให้บรรลุ
มาสัส
ในสมัยพุทธเจ้าของเราได้
อัตถะ
เพราะฉะนั้นการทำความเพียรเนี่ยนะครับ ชื่อว่าศูนย์เปล่าไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีคำว่าศูนย์เปล่า เป็นอุปนิสัยปัจจัยนะครับ ที่เป็นปกตู
แต่แต่ต้องเป็นความเพียรที่ ที่ที่ดีด้วย
ความเพียรที่ดีฮะ <laughs> ต้องเป็นความเพียรที่ดี
เพียรอย่างอื่นที่สูญเปล่าได้
ไอ้เพียรอย่างอื่นก็ไม่สูญเปล่าครับได้วิบากไม่ดีแหละ
อย่างอื่นไม่
ไม่มีคำว่าสูญเปล่า
ไม่มีความสูญเปล่า
จะเป็น
แต่คนละทิศคนละทาง
เพียรผิดหรือเพียรชอบก็ <laughs> ไม่ไม่มีคำว่าสูญเปล่า
ย่อมต้องได้รับวิบาก
อันนี้คืออุปมาเหมือนราชบุตรสี่คนนะในคัมภีร์ราชบุตรสี่คนเนี่ย
อืม
พี่ชายคนโตนะครับเมื่อขึ้นครองราชย์แล้ว ก็ครอบงำน้องทั้งสามคน ใช่ไหม ก็ยังเป็นราชบุตรเหมือนเดิม น้องสามคนก็ต้องคล้อยตามพี่ชายคนโต นะครับช่วยสนับสนุนไป
ในพระไตรปิฎก
ใหญ่ทีละหนึ่ง
ไม่ต้องมาแต่ตรงนี้คือพระไตรปิฎก
ฉันทะวิริยะจิตปัญญาเหมือนกันเหตุผลเดียวกันครับ ฉันทะเป็นอธิบดีบ้างบางคราววิริยะเป็นอธิบดีบางคราวจิตเป็นอธิบดี จิตคืออะไรครับ คือจิตเนี่ยมันมาทางเหมือนทางสมาธิอ่ะ
สมาธิ
อ่า
อืม
มันมันมาแนวสมาธิจิตก็คือความตั้งมั่น นะครับ ของอ่าความตั้งมั่นของจิตนะ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงในอารมณ์อื่นเลยนะครับ มุ่งมั่นก็ต้องทำให้มันสำเร็จนะ
ใจนี่นะ
ส่วนปัญญาก็เช่นเจริญวิปัสสนาปัญญา นะเวลานั้นวิปัสสนาปัญญาก็เป็นอธิบดี นะเป็นวีมังสาธิบดี วันนี้ก็ยุติเท่านี้ครับ